สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การอ่านไพ่ของช่อง Nineteen Tarot19 นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีเมถุน ใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเราอยู่ราศีเมถุนหรือเปล่าสามารถเช็คช่วงที่เกิดกันในใต้คลิปนะคะ เขียนเอาไว้ให้แล้วเป็นที่เท่าไหร่ถึงที่เท่าไหร่นะ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทย ลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไรมันคืออะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะคะ แนบลิงก์เอาไว้ให้แล้ว ลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ซึ่งถ้าใครที่มีอายุ 30 ปีขึ้นไป อยากจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดวงความรัก ดวงความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลัก ก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคนยังไม่ได้เปิดไพ่นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดพร้อมกันเลยว่าความรักพวกคุณในช่วงเดือนกันยายนนี้จะเป็นไงบ้างเนาะ ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนในช่วงนี้รอคอยโอกาสรอคอยปาฏิหาริย์หรือว่ารอคอยการติดต่อสื่อสารจากใครบางคนอยู่หรือเปล่าเอ่ยไพ่ใต้สำหรับเป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ บางท่านอาจจะคาดหวังบางสิ่งบางอย่างอยู่ในช่วงนี้ แต่ว่าเราก็กล้ากลัวๆไม่ค่อยแน่ใจ ไม่ค่อยมั่นใจ บางท่านอาจจะอยากติดต่อสื่อสารทักทายไปหาเขา แต่เราก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะโอเคที่มาดูกันว่าพลังงานหลักเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ ให้กับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน ความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ หรือบางท่านอาจจะรอคอยการติดต่อสื่อสารจากเขาคนนั้นนะคะ แต่ว่า ก็ไม่แน่ใจเลยว่าจะติดต่อมาไหมหรือจะอะไรหรือจะยังไงนะคะเจ็ดไม้เท้าดูเหนื่อยนะในช่วงนี้หลายท่านอาจจะรู้สึกเหมือนเราต้องต่อสู้นะคะ หลายท่านในช่วงนี้อาจจะรู้สึกเหมือนเราต้องต่อสู้นะคะ อาจจะเป็นการต่อสู้อยู่คนเดียวทำนู่นทำนี่ทุกสิ่งทุกอย่างหลายสิ่งหลายอย่างถาโถมเข้ามาเหลือเกินเนาะไพ่ใต้สำหรับเป็นไพ่สองไม้เท้านะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีเงื่อนไขค่อนข้างเยอะและทำให้เรารู้สึกเหมือนเราต้องเหนื่อยอยู่คนเดียวก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ขอพลังงานภาพรวม4ใบทำไมเป็น7ไม้เท้าเอ่ย หลายท่านที่รู้สึกว่าเรากำลังสู้อยู่คนเดียวจริงๆแล้วมีคนคอยช่วยเราอยู่นะ แต่ว่าคนที่ช่วยเราหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ช่วยเราเราอาจจะ ไม่ได้รู้สึกว่าช่วยเราเท่าไหร่ แต่จริงๆกำลังช่วยเราอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนรักของเราคนคือไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของคนสัตว์สิ่งของสภาพแวดล้อม หรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็แล้วแต่แต่คุณมีอะไรบางอย่างที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่คุณไม่ได้สู้อยู่คนเดียวจริงๆนึกออกไหมเพียงแต่ว่าคุณอาจจะไม่รู้ว่ามีคนกำลังช่วยคุณอยู่เท่านั้นเองนะคะ มีใครกำลังช่วยคุณอยู่เนาะ โอเคอัศวินถือถ้วย บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ หลายท่านในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีคนเข้ามาและทำให้เรารู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจ เพราะจากหน้าไพ่ที่เห็นก็คือโปรยมาเลยจ้ะ อาจจะมีคนเข้ามาจีบคุณนะคะ หรือว่าทำให้คุณรู้สึกมีความหวัง มีความปรารถนาเกิดขึ้น มาคุย มาหยอด มาอ้อน มาอ้อล้อกับคุณเนาะ แล้วทำให้เรารู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจ หรือไม่อาจจะเป็นเราที่ทำแบบนั้นกับใครสักคนในช่วงที่ผ่านมาก็ได้ มีไพ่ Emperor เข้ามาตำแหน่งความรู้สึกในหัวใจของคุณนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษหรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นชาวต่างชาติ เป็นคนที่ทำงานในหน่วยงานราชการตำรวจทหาร หรือว่าทำงานเป็นนักการเมืองก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานใหญ่โตลูกน้องบริวารค่อนข้างเยอะเนาะมีไพ่ Emperor เข้ามามองว่าในช่วงนี้คุณอยากจะเป็นฝ่ายควบคุมเกมควบคุมสถานการณ์นะคะ หลายท่านเหมือนคนที่วางแผนไว้ค่อนข้างจะเด็ดขาดเลย ซึ่งจริงๆแล้วความเป็นเมษกับความเป็นเมถุนค่อนข้างจะขัดแย้งกัน คือความเป็นเมถุนจะเป็นลักษณะของสายชิลมากกว่านึกออกไหมจะเป็นลักษณะของการที่เราเหมือนอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์แล้วเราก็ชิลๆสบายๆไม่ต้องวางแผนอะไรเยอะหรอกคืออะไรจะเป็นไปให้มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ แต่บางท่านถ้าเกิดว่าเราอยู่ราศีเมถุน แต่เราดันมีดาวจันทร์อยู่เมษเราจะขัดกันมากเลยนะ ระหว่างตัวตนของเรากับจิตใต้สำนึกของเราเนาะบางคนที่เขารู้จักเราพอประมาณแล้วเขามารู้สึกถึงจิตใต้สำนึกของเรา เขาอาจจะสับสนในความเป็นเราได้ เพราะว่าตัวตนของเราอาจจะเหมือนคนที่อยู่ชิวๆแต่ว่าจิตใต้สำนึกของเราอาจจะเหมือนคนที่ค่อนข้างระเบียบแบบแผนค่อนข้างมันต้องเป๊ะอะค่ะ เราจะปล่อยผ่านกับเรื่องเล็กๆน้อยๆคือไม่ได้เลยทุกอย่างต้อง perfect ซึ่งตอนนี้ไพ่ความรู้สึกในหัวใจของคุณเป็นไพ่ Emperor แน่นอนละค่ะว่าหลายท่านในช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะมีดาวจันทร์อยู่เมษหรือเปล่าก็แล้วแต่คุณจะมีความเข้มงวดมากขึ้น คุณจะมีความหวงแหนความ perfect ในชีวิตมากขึ้นนะคะ Magician ค่ะ หลายท่านในช่วงนี้อาจจะ รู้สึกถึงสถานการณ์ที่ยากลำบากนะคะ เหมือนใครบางคนกำลังจะพยายามใช้ทุกกลยุทธ์ที่มีกับคุณอยู่ และทำให้คุณเหมือนต้องพยายามต่อสู้ พยายามจะเผด็จการ พยายามจะเข้มงวดจัดการอะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องเจอในช่วงนี้เนาะ เพราะว่าคนที่พยายามจะทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อคุณน่ะ เหมือนเขามีปัจจัยมีเงื่อนไขนะคะ บางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เขามีคนรักมากกว่าหนึ่งคนก็ได้ แล้วคุณในตอนนี้อาจจะอยู่ในจุดที่คุณจะปล่อยผ่านเรื่องนี้ไม่ได้แล้ว ก็เลยต้องลุกขึ้นมาจัดการให้เรียบร้อยอะไรเงี้ยเป็นไปได้เหมือนกันเนาะ ไพ่ใต้สำรับไพ่เด็กถือถ้วย สู้ไปแล้วก็รอปาฏิหาริย์ไปหรือเปล่าเอ่ย ขอหนึ่งใบให้เจ็ดไม้เท้าหน่อยเจ็ดไม้เท้าคืออะไรเอ่ย บางท่านเหมือนพยายามผลักไสนะคะ เพื่อให้ได้ในสิ่งที่เราต้องการ9ดาบค่อนข้างจะเครียดนะ6ดาบบางทีก็อยากจะหนีนะคะ เพราะว่าปัญหานี้มันเป็นปัญหาที่ค้างคาคาราคาซังแล้วก็ยังไม่สามารถจะแก้ไขได้ บางท่านอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรา 2-3 คน เป็นปมเป็นแผลทิ่มแทงหัวจิตหัวใจ เหมือนเราอยากจะหนีเพราะว่าเรารู้สึกว่าน่าจะแก้ไม่ได้ และที่สำคัญคือ เราอาจจะรู้สึกว่าเราอิ่มตัวแล้วก็ได้นะคะ เป็นไพ่ The World The World เป็นไพ่ Major Arcana ใบสุดท้าย บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเดินทางมาถึงจุดจุดนึงที่จะต้องมีการหมุนเวียนแล้วก็เปลี่ยนไป ซึ่งไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่10ดาบด้วยนะคะ หลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหาบางอย่างที่เรื้อรังมานาน อาจจะสะสมที่เล็กน้อยจนค่าอิ่มตัว หรือบางท่านอาจจะทีเดียว10ดาบแล้วก็นอนนิ่งสงบนิ่งไปเลยก็ได้นะ ส่วนมองว่าชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนี่ที่บอกนะคะ ว่าคุณจะปล่อยผ่านเรื่องนี้ไม่ได้แล้ว ที่ผ่านมาคุณอาจจะหยวนหยวนไปยอมยอมไปปล่อยไป แต่ว่าตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นแบบเดิมไม่ได้แล้ว มันต้องลุกขึ้นมาจัดการอะไรให้มันเด็ดขาดสักทีแล้ว เพราะมันอาจจะยืดเยื้อมานานแล้วก็ได้นะคะ โอ้ไพ่ใต้สำรับของเขาเป็นไพ่ The Tower นะคะ เขาก็น่าจะพังพินาศเหมือนกันนะคะในช่วงนี้อ่ะขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะให้กับเขาคนนั้น คนที่ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนคิดถึง ความรักเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ Hierophant นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนาะ มีไพ่ Hierophant ขึ้นมาเหมือนเขาพยายามจะปล่อยแล้วก็ปลงนะคะ พยายามจะเดินทางสายกลางไม่คาดหวังเกินไป ไม่ยึดติดเกินไป ซึ่งไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ห้าไม้เท้า จริงๆมีความยุ่งเหยิงนะคะ แต่แค่พยายามจะนิ่ง นิ่งสยบทุกความเคลื่อนไหวในช่วงนี้นะคะ ขอนึกไม้ Hierophant หน่อย Hierophant กำลังคิดอะไรอยู่เอ่ย หรือไม่ในช่วงนี้เขาอาจจะพยายามพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้นะคะ Judgment น่าจะเป็นการขอพรมากกว่านะในช่วงนี้ เขาในตอนนี้เหมือนอยากจะปลดปล่อยนะคะ สถานการณ์ที่ยากลำบากทั้งหลายทั้งแหล่ ไพ่ใต้สำขึ้นของไม้เท้านะคะ เหมือนจะก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากและความยุ่งเหยิง ขอพลังงานภาพรวม4ใบทำไมเป็น Hierophant เอ่ย7เหรียญนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเหมือนจะรู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งเนาะหลายสิ่งหลายอย่างไม่ค่อยได้ถึงใจนะคะ เป็นการลงทุนที่รู้สึกเหมือนไม่ค่อยได้อะไรกลับมาเท่าไหร่ แต่ก็ยังลงทุนอยู่แบบนั้นนะคะ ก็ทำอยู่แบบนั้น แต่ก็อาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะแยะมากมายขนาดนั้นเนาะ10ถ้วย โอ้ Magician นะคะ Empress โอเค น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ต่างคนต่างใช้กลยุทธ์หรือเปล่าเอ่ยในการ ให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ ถ้าสองสถานการณ์นี้มันลิงก์กันผมมองว่าเขาในตอนนี้พยายามจะนิ่งเนาะ นิ่งสยบทุกความเคลื่อนไหว แต่ไพ่ความรู้สึกใจขึ้น10ถ้วยนะคะ เหมือนเขามีใครบางคนที่ทำให้เขารู้สึกเติมเต็มหัวจิตหัวใจ ทำให้หัวใจมันพองโตขึ้นมาใจฟูนะคะ เป็นคนที่เขารู้สึกไว้อกไว้ใจเหมือนคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่เขาในตอนนี้อาจจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเป็นหลักก็ได้นะคะ มีไพ่ Magician กับไพ่ The Empress เข้ามาด้วย อย่างที่บอกแหละว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาของการใช้กลยุทธ์ด้วยกันทั้งคู่ คุณก็ใช้เขาก็ใช้ถ้าสองสถานการณ์นี้มันลิงก์กันเนาะ ต่างคนต่างอยากจะให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาในตอนนี้รู้สึกไงกับคุณเนาะ เรื่องราวสอบฝั่งกันได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ หลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะยากลำบากและต้องใช้กลยุทธ์ในการประคับประคองกันไป5เหรียญนะ เขาอาจจะมีความรู้สึกน้อยใจเหมือนกันนะคะ อาจจะมองว่าคุณไม่รักไม่แคร์ไม่สนใจเขาเหมือนคุณทอดทิ้งเขาด้วยเนาะ เป็นไพ่5ไม้เท้าด้วยนะคะ เป็นความไม่เข้าใจกัน มีไพ่ Hermit ขึ้นมานะคะ บางท่านอาจจะคุยชาวราศีกันลัคนากัน ถ้าถามว่าในตอนนี้เขารู้สึกไงกับคุณเขาอยากไปต่อค่ะมีไพ่8ไม้เท้าขึ้นมาอยากติดต่อสื่อสารขยับเขยื้อนความสัมพันธ์อยากจะก้าวต่อไปในความสัมพันธ์นะคะแต่ก็มานึกขึ้นได้เหมือนกันว่าระหว่างคุณกับเขามันก็เหมือนมีช่องว่างซึ่งกันและกันเกิดขึ้นแล้วก็มีความไม่เข้าใจกันแล้วก็มีปัญหาซึ่งกันและกันอยู่มีไพ่ห้าไม้เท้าที่บ่งบอกถึงการทะเลาะเบาะแว้งอาจจะเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างจริงจังหรืออาจจะเป็นสงครามเงียบสงครามประสาทสงครามต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างมีอีโก้หรืออาจจะเป็นสงครามในจิตใจของตัวเขาเองก็ได้ซึ่งไพ่ขึ้นมา The Hermit เป็นช่วงเวลาของการที่เขาคิดทบทวนประมวลผลนะคะเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่เคยเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาแต่ไม่ว่าจะคิดกี่รอบก็แล้วแต่สุดท้ายคำตอบก็คือยังอยากไปต่อกับคุณอยู่นะคะยังอยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสารยังอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอยู่ไพ่ใต้สำรับไพ่หกไม้เท้าก็อยากจะก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากและความยุ่งเหยิงนี้ไปเนาะ ขอให้เพิ่มอีกค่ะว่าเขารู้สึกยังไงกับชาวแล้วเขาจะทำไงต่อไปกับชาวเมถุนเอ่ย3ถ้วยค่ะหาโอกาสคืนดีนะคะ5ดาบ8ดาบ3ดาบนะคะขออภัยเดท10ไม้เท้าโอเค หาโอกาสคืนดีค่ะคืนดีแต่ทีนี้ถ้าถามว่าจะทำอะไรได้มากกว่าการคืนดีไหม ก็ไม่น่าจะได้นะคะ เขาคงอยากจะมีคุณต่อไปแล้วก็อยากจะให้สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาก็คือไม่ทะเลาะกันไม่มีปัญหากัน คือการกลับมาคืนดีกันในที่นี้อาจจะเป็นการกลับมาคืนดีกันกระชับมิตรความสัมพันธ์ก็คือดีๆต่อกันแต่จะกลับมาคบมาคุยหรือมาพัฒนาความสัมพันธ์หรือสานความสัมพันธ์หรือเปล่าอันนี้อาจจะเป็นอีกเรื่องนึงคือหวานมองว่าน่าจะเป็นลักษณะของการที่เอาคุณกลับมาก่อนคือคืนดีกันก่อนแล้วที่เหลือค่อยว่ากันเพราะไพ่ต่อมาก็คือว่าถ้ามันมีเรื่องหนักขึ้นมาอีกก็คงจะ ปล่อยมันไปเพราะว่าปัญหาบางอย่างมันก็แก้ไม่ได้นะคะพอมันแก้ไม่ได้ก็เลือกที่จะหนีหายสาบสูญออกนอกโลก ไปจัดการหรือไปแบกรับความรู้สึกต่างๆนานา แล้วค่อยกลับมาใหม่ค่อยว่ากันอีกที เห็นไหม คิงถือเหรียญอะไรที่หนักหนาสาหัสเกินไปทำไม่ได้ก็คงจะไม่ทำนะคะเป็นลักษณะแบบนั้นคือถ้าถามว่าเขาจะเอาไงต่อไปกับความสัมพันธ์เนี้ยหวานมองว่าเขาจะพยายามทำให้สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาดีขึ้นแต่ว่าจะแก้ปัญหาอะไรได้ไหมก็คงไม่นะคะอะไรที่ทำได้ก็ทำอะไรที่ทำไม่ได้ก็คือปล่อยไปนะคะเห็นไหม5ถ้วยก็ได้แค่นั้นจริงๆนะคะโอเคทีนี้มาดูกันว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงบ้างเนาะ The Lovers นะคะไพ่ประจำตัวของคุณบางท่านอาจจะคุยกับชาวเมถุนด้วยกันเองนะ บางความสัมพันธ์อาจจะเป็นอารมณ์ตัวเลือกทางเลือกนะคะแล้วก็เป็นไพ่ Emperor Devil บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีมังกรและลัคนามังกรเนาะ The Devil ถ้าไม่ใช่ในเรื่องของชู้สาวอาจจะเป็นการที่รู้สึกติดบ่วงติดห่วงกับใครสักคนหนึ่งมากจนเกินไปและหาทางออกไม่ได้นะคะบางความสัมพันธ์ใครสักคนนึงอาจจะมีคู่อยู่แล้วมีเจ้าของอยู่แล้วหรืออาจจะมีพัฒนาการอะไรบางอย่างผูกติดอยู่ หรืออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างครอบงำที่ทำให้เหมือนรักมากเกินไปหึงมากเกินไปหวงมากเกินไปก็ได้ หรือพัฒนาการในที่นี้อาจจะเป็นไปได้หมดเลยทั้งเรื่องงานเรื่องเงินความรักเรื่องเพื่อนสังคมครอบครัวได้หมดเลยนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นแค่เรื่องชู้สาวเสมอไปก็ได้ ซึ่งหวานมองว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ก็ยังมี passion ซึ่งกันและกันล่ะค่ะ แต่อย่างที่บอกแหละว่า ใครคนหนึ่งจะรู้สึกว่าปล่อยผ่านเรื่องนี้ไม่ได้แล้ว อาจจะเป็นคุณก็ได้นะ คุณอาจจะรู้สึกเหมือนคุณอยากจะลุกขึ้นมาจัดการกับโซ่ตรวนที่มันผูกกันไว้มาเป็นเวลานานแล้วก็ได้นะคะ ความ toxic ทั้งหลายทั้งแหล่ที่มันหาทางออกไม่ได้สักที ขอแนวโน้มอีกค่ะว่าเป็นยังไงอีกเอ่ย5ดาบนะคะ1ดาบ Lovers มีไพ่ The Lovers มา2ครั้งเลยนะ คือผมมองว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์เนี้ยก็น่าจะยังรู้สึกมี passion ซึ่งกันและกันนะ ยังรู้สึกถึงแรงดึงดูดแรงปรารถนาที่มีซึ่งกันและกันอยู่ แต่ว่าความสัมพันธ์นี้ก็ค่อนข้างจะสาหัสสากรรจ์นะคะ ไพ่ขึ้น10ดาบอีกแล้ว หวานมองว่ายังตัดกันไม่ขาดหรอกนะคะ แต่ว่าอยู่กันแบบมีความสุขก็ไม่น่าจะได้นะคะ ไพ่มันขึ้น Devil ขนาดนี้คือมันมีความ toxic มันมีปัจจัยมีเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้มันมีความรู้สึกอึดอัดรู้สึกกดดันอยู่ในนั้นตลอดเวลาและทำให้เครียดด้วยเนาะทำให้เครียดเพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันจัดการไม่ได้ต่อให้เหมือนจะพยายามเคลียร์พยายามจะหาคำตอบพยายามจะหาวิธีการแต่สุดท้ายแล้วมันก็ เป็นเรื่องราวเป็นเส้นที่ยังค้างอยู่แบบนั้นนะคะเหมือนยังไม่มี ทางออกที่ชัดเจนขนาดนั้นเลยแบบเนี้ย ทีนี้มาดูกันว่า คำแนะนำเป็นยังไงบ้างเนาะไพ่ใต้สำเป็นไพ่ Free Yourself นะคะชาวเมถุนหลายๆท่านอาจจะรู้สึกเหมือนเราอยากจะปลดปล่อยอยากจะเป็นอิสระมากขึ้นอยากจะทำอะไรตามใจตัวเองมากขึ้นนะคะมาดูคำแนะนำกัน Romantic Feeling นะคะ Free yourself to love Passion นะคะอีกใบแล้วกัน Chemistry หลายท่านตัดความสัมพันธ์นี้ไม่ได้เพราะดันรู้สึกว่ามันมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันถูกไหมเพราะเวลาที่อยู่กับคนคนนี้เรารู้สึกเหมือนเราเป็นตัวของตัวเองเรามีความสุขเราสบายใจเราได้แบบผ่อนคลายนะคะแล้วก็มองว่าความรักครั้งนี้อาจจะเป็นรักแท้ของเรา มันรู้สึกถึง passion ถึงแรงปรารถนาถึงความเข้ากันได้ดีอะไรหลายๆอย่างมันดีมากๆเลยระหว่างเรากับเขาแต่มันติดอยู่ตรงที่ว่าหนึ่งคือมันมีปัจจัยมีเงื่อนไข อาจจะเป็นเรื่องชู้สาวก็ได้หรืออาจจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันมีขีดจำกัดที่มันก้าวข้ามเส้นเนี้ยไปไม่ได้สักที บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ใครสักคนนึงมีคู่หรือมีเจ้าของอยู่แล้วจะอยู่กันค้างคาแบบเนี้ยไม่ได้แล้วนะคะหรืออาจจะมีเงื่อนไขอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้สถานการณ์มัน จากที่มันเคยดีมากๆคือดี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 พอมันเจอปัญหาแค่เนี้ย จากที่เคยแบบดีดีดีมากๆ พอมันเจอปัญหาตรงเนี้ย มันทำให้ทุกอย่างที่เคยฝันกันมาแบบตั้งแต่กี่นานมาก็แล้วแต่มันพังทลายหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนตึกแบบสูงๆที่แบบโอ้โหอุตส่าห์ปีนปีนปีนกันขึ้นมาถึงจุดนี้นะแบบวิวสวยมากทุกอย่างดีมากเลยพอความจริงกระจ่างขึ้นมานิดเดียว ทุกอย่างถล่มลงมาหมดเลยอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เหมือน อาจจะเป็นความรู้สึกเหมือนผิดหวังเสียใจหรือถ้ามันไม่มีเหตุตรงนี้ ทุกอย่างมันอาจจะราบรื่นไปแล้วก็เป็นไปได้อะไรเงี้ยค่ะมันมองว่าหลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่เราสัมผัสได้ถึงพลังงานพิเศษระหว่างเรากับเขา แต่มันดันติดปัญหาบางอย่างเลยทำให้ มันหยุดชะงัก บางท่านอาจจะหยุดชะงักมาเป็นเวลานานพอสมควรแล้วเหมือนกันนะคะกับความสุขที่เคยมีแล้วอยู่ดีมันก็หายไปต่อหน้าต่อตาเลย แล้วมันกลายเป็นความอึมครึม ที่มันหาทางออกไม่ได้ แล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่สามารถจะอยู่แบบนี้ได้อีกแล้ว มันปล่อยผ่านเรื่องนี้ไม่ได้แล้ว มันต้องลุกขึ้นมาจัดการวันมองว่าลึกๆในใจของคุณอาจจะคาดหวังสิ่งที่คุณปรารถนาอยู่ แต่คุณอาจจะมีความเข้มงวดกับ ความสัมพันธ์มากขึ้น เพื่อให้ได้ในสิ่งที่คุณต้องการมากขึ้น แต่อย่างที่ผมบอกแล้วว่า เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ตอนนี้ต่างคนต่างใช้กลยุทธ์เขาก็ เหมือนมีคำตอบอยู่แล้วว่ามันจะต้องเป็นยังไง คือจากหน้าไพ่ที่เห็นน่ะหวานรู้สึกว่าเขาอยากให้ทุกอย่างมันดีนะ แต่การแก้ปัญหายังไม่ชัดเจนนะคะ โอเคค่ะชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ บางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสลับฝั่งกันนะ ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของเดือนกันยายนเนาะแล้วก็เดือนกันยายนถือเป็นเดือนคล้ายเดือนเกิดของช่อง Nineteen Tarot 19 ที่จะก้าวเข้าสู่ปีที่ 7 นะคะ ก็คือทำมา นิบเข้าสู่ปีที่ 7 แล้ว ก็หวังว่ามันจะดำเนินต่อไปเนาะใครที่ติดตามกันมาตั้งแต่เปิดช่องใหม่ๆนะคะ จนมาถึงวันนี้ใครที่ดูมาทุกเดือนเลยทุก EP ที่ออกทุกคลิปที่ออกก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครที่มาหายหายหรือว่าเพิ่งจะเข้ามาก็ขอบคุณมากๆเช่นกันนะคะไงก็ฝากช่อง Nineteen Tarot 19 ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะ แล้วก็อยู่ด้วยกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ หวังว่าช่องมันจะดำเนินต่อไปอีกเนาะต่อให้หลังจากนี้มันจะมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปบ้าง อาจจะเป็นในชีวิตของหวานหรือว่าในชีวิตของใครหลาย ๆ คนนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นละกันเนาะก็ขอให้ทุกการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตเป็นเรื่องราวที่ดีนะคะ แล้วก็หวังว่าเราจะยังอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไปนะ โอเคค่ะทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย